โอเคครับ วันนี้จะมาพูดถึงระบบโทเค็นเหรียญ TSX Token รวมไปถึงการขุดเหมือง การขุดเหรียญ ระบบ NFT และก็เว็บ สาม แคมเปญแพลตฟอร์ม Galxe ครับ โดยรวมวันนี้จะพูดระบบ Play and Earn และก็ระบบบล็อกเชนของทางเกม TSX by Astronize ครับเพื่อนๆ เรามาเริ่มที่ระบบ TSX Coin ก่อนนะครับ หรือว่าเหรียญของเกมตรงนี้ครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันที่เหมืองครับ ให้มาที่ Warp ครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับ จะมีเหมือง TSX หนึ่ง อยู่นะครับ ความจริงในการขุดเหมืองเราไม่ต้องเข้ามาก็ได้นะครับ การขุดเหรียญนะครับก็กดเมนูขวาล่างขึ้นมาครับ แล้วก็มาที่การขุดเหรียญรูปปาโตยาวตรงนี้ครับ สีฟ้าเข้ามาแล้วนะครับ จะมีปาโตยาวสี่ตัวนะครับ ที่เราสามารถเอาอาหารนะครับ ให้มันกินแล้วมันก็จะทำการขุดเหรียญให้เราครับ ซึ่งการขุดเหรียญเยอะหรือน้อยเนี่ยนะครับ ก็จะเรียงไปเลยจากขวาไปซ้ายนะครับ นี่คนงานขุดเหมืองครับ อันนี้ก็จะขุดช้าสุดนะครับ ลองมาก็คนงานเหมืองอาวุโสนะครับ ต่อมาหัวหน้าคนงานเหมืองครับ แล้วก็ตัวที่ขุดได้ไวที่สุดครับ จะเป็นผู้นำคนงานเหมืองครับสมมุติว่าเราจะป้อนอาหารใช่ไหมครับ เราก็สามารถกดป้อนอาหารได้เลยนะครับปุ๊บนี่จะไปเพิ่มค่าความอิ่มตรงนี้นะครับ มันก็จะทำงานไปเรื่อยๆ จนความอิ่มมันหมดครับ ถ้าความอิ่มมันหมดเนี่ย มันก็จะไม่ขุดเหรียญแล้วนะ และก็ใน หนึ่ง วันนะครับสำหรับเหรียญที่ขุดได้นะครับ ของแต่ละตัวละครนะครับ จะได้สูงสุดวันละไม่เกิน หกร้อย เหรียญครับ และที่สำคัญมากๆครับ เพื่อนๆจะเห็นตรงนี้ใช่ไหม เหมืองคงเหลือ หนึ่ง แล้วก็มี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ คือจำนวนเหรียญในเหมือง หนึ่ง ของทั้งเซิร์ฟเลยนะครับ ถ้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้หมดเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ผู้เล่นทุกคนนะครับจะไม่สามารถขุดเหรียญได้อีกจนกว่าเหมืองจะรีเซ็ตในวันถัดไปครับ อ่า ตอนนี้ก็ยังเหลือเต็มๆนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลืออีกบานครับสำหรับเหมืองหนึ่งในวันนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมให้กินน่องไก่ไปด้วยนะครับ ปึ๊บน่องไก่ของผมมีแค่อันเดียวนะครับ ก็เลยเพิ่มค่าความอิ่มไปสิบเนาะ แล้วทำไมผมให้ตัวนี้กินแล้วตัวนี้หยุดใช่ไหมครับ ตัวไหนระดับสูงสุดนะครับ ที่มันมีค่าความอิ่มอยู่เนี่ย มันจะทำงานตัวนั้นก่อนครับ ถ้าสมมติว่าตัวคนงานเหมืองอาวุโสของผมนะครับ ความอิ่มเหลือศูนย์แล้วนะครับ มันก็จะไปขุดตัวที่ระดับต่ำตัวต่อไปครับ ก็จะเป็นคนงานเหมืองเนาะ แล้วอาหารที่มาให้พนักงานประตูยาวขุดเหมืองนะครับ สามารถหาได้จากไหนใช่ไหมครับ จะมีอยู่สามอย่างด้วยกันครับอย่างแรกนะครับ สามารถหาได้จากการกำจัด monster ที่มีเลเวล หกสิบเอ็ด ขึ้นไปครับ ก็จะมีโอกาส drop ซาลาเปาเนื้อซาลาเปาเนื้ออันนี้นะ อันนี้ก็คือการฟาร์ม monster ที่เลเวล หกสิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้อาหาร สาม แบบแรกนี้นะครับ พวกน่องไก่เนื้ออะไรพวกนี้จะไม่ได้นะครับ จะมีโอกาสได้แค่ซาลาเปาเนื้อเท่านั้นครับ อย่างที่สองนะครับในการหาอาหารให้พนักงานขุดเหมืองครับ ให้เรามาที่เมนูขวาล่างเหมือนเดิมครับ จากนั้นมาที่การส่งรถมาครับในส่วนนี้นะครับให้เพื่อนๆเลือกขุนพลที่ส่งรถมาครับ รู้สึกว่าจะใช้เวลา สี่ ชั่วโมงในการส่งนะครับ แล้วก็ หนึ่ง วันเนี่ยสามารถส่งฟรีได้ สาม ครั้งครับ ถ้าจะส่งมากกว่า สาม ครั้งนะครับ จะต้องเสียเงินตำลึงนะครับ อ่า เมื่อส่งเสร็จแล้วเราจะมีโอกาสได้นี่ครับก็คือแพ็คค่าอิ่มครับถ้าเราเปิดกระเป๋าแพ็คค่าอิ่มปุ๊บเราก็จะมีโอกาสได้ไอเทมตามนี้เลยนะครับก็จะมีอาหารทุกอย่างนะครับแล้วก็มีโอกาสได้สามอันด้วยนะอย่างซาลาเปาก็ซาลาเปาสามอันน่องไก่น่องไก่สามอันอย่างนี้ครับในส่วนนี้ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับและใช้คำว่ามีโอกาสได้นะครับซึ่งในการส่งแต่ละครั้งอาจจะไม่ได้แพ็คค่าอิ่มนะครับเพื่อนๆซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากจะส่งหลายตัวพร้อมๆกันนะครับก็สามารถเปิดลำดับข้างบนได้นะอันนี้ของผมก็เปิดช่องสองไว้แล้วครับผมสามารถส่งสองตัวได้พร้อมกันนะครับเพื่อนๆก็สามารถปลดล็อกช่องสามช่องสี่ได้นะครับแต่ว่าจะใช้เหรียญตำลึงในการซื้อนะครับและก็ในการฝากขุนพลในการส่งรถมานะครับเพื่อนๆน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะให้มาที่โรงเตี๊ยมของทุกเมืองครับอ่าเข้าไปเลยเมื่อเข้ามาที่โรงเตี๊ยมแล้วนะครับคุยกับเถ้าแก่ใหญ่ครับแล้วก็เลือกขุนพลครับปุ๊บและเราก็ฝากเข้าไปครับฝากขุนพลของเราเข้าไปทีนี้เราก็จะสามารถส่งรถม้าได้แล้วครับเพื่อนๆต่อมาก็จะมาแนะนำระบบ NFT ครับหรือว่าการ Mint และก็การ swap เหรียญครับซึ่งขั้นตอนในการทำเกมนี้ถือว่าง่ายมากครับถ้าเพื่อนๆเข้าใจขั้นตอนนะมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยครับสำหรับเกม TSX นะครับผมไปดูระบบมาแล้วทำออกมาได้เรียบง่ายดีครับก่อนอื่นเพื่อนๆจะต้องมีเงื่อนไขสองอย่างนะครับในการปลดล็อกนะครับอย่างแรกเพื่อนๆจะต้องมีตัวละครเลเวลหกสิบเอ็ดขึ้นไปครับถึงจะสามารถเข้าสู่โหมดตลาดได้ครับในโหมดตลาดก็เอาไว้สำหรับการ Mint NFT นะครับหรือว่าแลกเปลี่ยนเหรียญครับและอย่างที่สองนะครับที่เพื่อนๆต้องมีนะครับก็คือยันโทเค็นแล้วก็ยัน multiverse ครับจะอยู่ในส่วนของร้านค้านะครับเพื่อนๆและก็เข้ามาที่แพ็คของขวัญพิเศษครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมียัน multiverse กับยันโทเค็นใช่ไหมครับยันสองตัวนี้จะเป็นค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมต่างๆครับสำหรับยัน multiverse จะเป็นค่าธรรมเนียมในการ Mint NFT ครับ Mint NFT คืออะไรใช่ไหมครับสมมุติว่าเราจะเอาไอเทมสักชิ้นหนึ่งนะครับให้กลายเป็น NFT ใช่ไหมครับเราจะต้องทำการ Mint ครับไอเทมธรรมดากับ NFT ต่างกันอย่างไรใช่ไหมครับไอเทมธรรมดานะครับเพื่อนๆสามารถใช้ได้แค่ในเกมครับก็คือไม่สามารถขายต่อผู้อื่นได้ครับอ่าประมาณนี้เนาะเข้าใจแบบง่ายๆเลยแต่ถ้าเราเอาไอเทมไป Mint เป็น NFT นะครับเราจะสามารถขายให้คนอื่นได้ครับส่วนยันโทเค็นนะครับยันโทเค็นใช้เป็นค่าธรรมเนียมในการ swap โทเค็นครับจาก TSX Coin ไปเป็น TSX Token ครับอ่าเพื่อนๆอาจจะงงนะครับเดี๋ยวมาที่ตลาดเลยละกันนะครับให้ทำการเชื่อมกระเป๋าก่อนนะครับเมื่อเรากดเชื่อมกระเป๋าตรงนี้นะครับเขาจะเด้งไปทางหน้าเว็บครับเราก็ทำการล็อกอิน Bitkub ของเราไปเลยครับผมขอเริ่มจากหัวข้อการ swap เหรียญก่อนนะครับเหรียญก็จะมีสองแบบครับจำไว้ว่ามีแบบ coin นะครับกับแบบโทเค็นครับแบบ coin เนี่ยก็คือที่เราขุดในเกมนะครับที่ผมบอกไปเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมาครับยันนี้ก็เป็นค่าธรรมเนียมนะครับอ่าเพราะฉะนั้นสำหรับผู้เล่นที่จะทำธุรกรรมในเกมนะครับอย่างน้อยๆจะต้องเติมเงินเพื่อซื้อค่าธรรมเนียมก่อนครับในส่วนนี้เราก็พิมพ์จำนวนได้เลยนะครับถ้าเรามียันเนาะแต่ว่าผมไม่มียันนะครับก็เลยสาธิตให้ดูไม่ได้นะครับแต่ว่าจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆที่สุดนะครับอันนี้ก็ใส่จำนวน coin ครับแล้วก็ไปแลกเป็นโทเค็นเนาะถ้าสลับกันบ้างล่ะถ้าเราเอาโทเค็นนะครับมาแลกเป็น coin ใช่ไหมครับในส่วนนี้จะไม่ใช้ค่าธรรมเนียมในการใช้ยันนะครับก็ให้เพื่อนๆจำไว้นะครับว่าด้านซ้ายคือการแลกออกนะครับด้านขวาคือการแลกเข้าครับการแลกออกเนี่ยเขาจะจำกัดนะครับจำนวนหนึ่งร้อยโทเค็นต่อวันนะครับแล้วถ้าเรา swap มาเป็นโทเค็นแล้วเนี่ยเราสามารถทำอะไรได้ใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็จะสามารถเข้ามาซื้อไอเทมในตลาดตอนนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เริ่มมีการวางขาย NFT ในตลาดเริ่มเยอะแล้วนะครับ เพื่อนๆนี่มีทั้งสัตว์ขี่อันนี้อะไรตัวละครเล่าปี่หรือเปล่านะครับผมอ่าต่อไปจะไปพูดถึงการสร้างหรือว่าการ Mint NFT นะครับเมื่อกี้เพื่อนๆก็เห็นตลาดไปแล้วเนาะเราอยากจะ Mint NFT ไปขายบ้างนะครับอะไรอย่างนี้เนาะก็ไอเทมที่สามารถ Mint เป็น NFT ได้นะครับจะมีอยู่ สี่ ประเภทครับประเภทแรกก็คือวิญญาณขุนพลประเภทที่สองครับก็คือยุทธภัณฑ์เทพครับต่อมาเป็นชุดแฟชั่นครับ costume ครับแล้วก็สุดท้ายครับเป็นใบสกรีนพาหนะครับอ่ะสมมุติว่าผมจะมิ้นสักชิ้นหนึ่งนะครับเราก็กดส่งไปที่ตลาด AST Market เลยครับปุ๊บเขาบอกว่าจะต้องใช้ยันแลกเปลี่ยน multiverse ด้วยนะครับก็ยันที่ผมบอกไปนั่นแหละเนาะยันสีเหลืองอ่ะแล้วเมื่อส่งมาแล้ว NFT เนี่ยมันจะไปอยู่ตรงไหนใช่ไหมครับให้เพื่อนๆกดตรงโปรไฟล์ของเราปุ๊บแล้วก็เลือกที่ My NFT ครับมันจะเข้ามาที่หน้าไอเทมของเราครับแต่ว่าตอนนี้ของผมไม่มีนะก็เลยไม่มีตัวอย่างให้ดูครับแล้วก็ในส่วนของ on sale นะครับก็จะโชว์ว่าตอนนี้เรากำลังขาย NFT ตัวไหนอยู่นะครับแต่อย่างเช่นเดิมครับผมไม่ได้มียันทดสอบให้ดูนะครับแต่แค่นี้เพื่อนๆก็น่าจะเข้าใจแล้วเนาะแล้วทีนี้นะครับสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยไปซื้อ NFT ต่อจากคนอื่นมานะครับหรือว่าเราอยากจะเอา NFT ที่เราส่งเข้ามาในตลาดแล้วเนี่ยกลับมาในเกมใช่ไหมครับทำอย่างไรใช่ไหมครับให้เพื่อนๆมาที่ช่องไอเทมนะครับตรงนี้นะครับและจากนั้นนะครับมันจะมี สาม จุดครับให้เพื่อนๆกดคำว่า Redeem ครับพอเสร็จในส่วนของหน้าเว็บนะครับเราก็มากดที่รับ NFT ตรงนี้ครับอ่าเมื่อเรา Redeem มาปุ๊บมันก็จะส่งมาในช่องเก็บของตรงนี้ครับและเราก็กดรับไปครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยและนี่ก็คือทั้งหมดของระบบ NFT ในเกมนะครับมีแค่นี้เลยครับเพื่อนๆในส่วนราคาของเหรียญโทเค็นตอนนี้นะครับเห็นมีคนส่งในกลุ่มอันนี้นะครับ <laughs> คืออันเนี้ยมันไม่ใช่เหรียญ TSX นะครับอันนี้มันเป็นอะไรเนี่ยเทสตาอะไรไม่รู้นะครับอันนี้ไม่ใช่ราคาเหรียญของเกม TSX by Astronize นะครับอ่าเพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดนะอันนี้ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเอามาจากไหนเหมือนกันนะครับผมต่อมาผมจะพูดถึง Galxe นะครับ Galxe คืออะไรใช่ไหมครับ Galxe ก็คือเว็บสามแคมเปญแพลตฟอร์มครับที่เป็นโปรเจกต์บนเว็บสามนะครับมาใช้ในการทำแคมเปญต่างๆครับถ้าเพื่อนๆอยากจะเข้าถึงแพลตฟอร์มเข้าถึงเกม TSX อย่างเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องมาในส่วน Galxe ด้วยครับตัวทางเว็บสาม Galxe นะครับก็สามารถล็อกอินได้หลายช่องทางครับที่ตอนนี้ที่ผมใช้ล็อกอินอยู่นะครับก็ใช้เป็น MetaMask นะครับ Chain บี เอ็น บี Chain ครับนี่ถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับว่าเขาก็รองรับหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น Polygon Ethereum นะครับก็หลาย chain หลายตัวเลยทีเดียวนะครับในส่วน Galxe นะครับจะมีกิจกรรมอยู่ สอง กิจกรรมนะตอนนี้นะครับกิจกรรมแรกครับก็คือกิจกรรม Begin Journey with เหยาครับอันนี้ก็เป็นภารกิจนะครับที่เขาผูกกับเกม TSX by Astronize นะครับเราจะต้องมาทำภารกิจ quest บนเว็บนะครับอ่าและเราจะได้คะแนนครับนี่โดยภารกิจกิจกรรมแรกนี้นะครับก็จะได้ สี่สิบ คะแนนเลยนะภารกิจก็คือการที่ให้เรานะครับกดติดตามบน Twitter นะครับอ่าก็จะเป็น Twitter ทางเกมนะครับ Astronize Global นะ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วมันจะเด้งขึ้นมาหน้า Twitter ให้เราล็อกอิน และก็เขาจะให้เราโพสต์ครับ จากนั้นเมื่อเราโพสต์แล้วใช่ไหมครับ ให้เรากดตรงนี้ครับปึ๊บแบ่งปันนะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ครับฟึบแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ครับ เพื่อให้เขาตรวจสอบครับ ก็ในส่วนนี้เพื่อนๆสามารถได้ทำ quest นะครับที่เราสามารถเก็บแต้มได้ สี่สิบ แต้มนะครับ เราไปดูกิจกรรมที่ สอง ครับ เลื่อนลงมา หนึ่ง อันครับปุ๊บคลิกเข้ามาเลยตรงนี้นะครับ กิจกรรมที่ สอง ก็คือลงทะเบียนล่วงหน้ารับบทบาทเหยา โอ จี เพื่อลุ้นรับรางวัลโทเค็น TSX ครับ ภารกิจในส่วนนี้ก็จะมีไม่เยอะครับ อย่างแรกก็คือจอยเข้า Discord Server นะครับ เมื่อเราจอย Discord Server แล้วนะครับ ให้เราทำการ Active ใน Discord TSX by Astronize จนถึงเลเวล ยี่สิบ ครับ จะได้รับ role เหยาเลเวล ยี่สิบ อัตโนมัติเลย และก็สามารถนำ role นั้นนะครับ มาแลกรับคะแนนได้ที่ Galxe นะครับสำหรับการรับรางวัลนะครับ ให้มาที่อันที่ สาม ครับนี่ โดย ห้าสิบ แรกนะครับที่แลก role ได้ใน Galxe นะครับจะได้รางวัลเป็น TSX Token คนละ สี่ โทเค็นด้วยกันครับอ่าระยะเวลานี้ถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับ แล้วก็ช่องที่ สอง ก็คือให้เราใส่กระเป๋านะครับ เลขกระเป๋าของ Bitkub Next Wallet ไปครับเขาก็จะส่งเหรียญไปทางที่อยู่ Bitkub Next Wallet ของเราครับเพื่อนๆ และนี้ก็คือแพลตฟอร์ม Galxe Quest ของ TSX by Astronize ครับเพื่อนๆสำหรับคลิปวิดีโอหน้าจะมาอัปเดตเรื่องอะไรนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์ครับ จะได้เจอกันในคลิปวิดีโอต่อไปครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้โหลด TSX by Astronize มาเล่นนะครับ ถ้าสนใจนะครับ สามารถโหลดได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ มีลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปแล้วครับเพื่อนๆ แล้วเจอกันครั้งต่อไปครับ วันนี้แอดไปแล้วครับ สวัสดีครับชุบชับ